คำว่าเท่าเทียมเนี่ยผมบอกว่ามันไม่ได้เท่าเทียมนะพี่นะผมโดนเฉพาะ3จังหวัดในประเทศไทยนะพี่นะคือ EC คือระยองฉะเทรากับชลบุรีนะครับแล้วผมไม่ได้จ่ายแค่400แค่กลุ่มเดียวที่เราขอตรงนี้คือ1น้อยนิดมากแต่ผมจะบอกว่าการที่เราไปส่งเงินสมทบเนี่ยแล้วต่างด้าวเขาไม่ได้อยู่กับเราตลอดชีวิตพี่เขาอยู่กับเรา5ปีบางที5ปีบางที5วันก็มี2เดือน3เดือน4เดือนบางคนอยู่10ปีก็มีแต่คนเหล่านี้พอกลับไปปุ๊บเนี่ยเราส่งเงินเราศูนย์เลยนะ มันไม่ได้กลับมาผมบอกตรงนี้เราเป็นไปได้ไหมถ้าช่วยผู้ประกอบการผมเนี่ยช่วยรัฐบาลอยู่ตัวเนี้ยผมจ่าย400บาท โดยที่ว่าเป็นคนนะพี่แค่หายใจก็จ่าย400บาทพี่ยังมีฐานเงินเดือนต้อง 15,000 20,000 30,000 ผมไม่เคยมองตรงนั้นเพราะว่าผมโดนมัดมือชกมาตลอดนะครับ พอทำงานปุ๊บค่าแรงขั้นต่ำนะพี่ อะไรไม่เป็นเลย บางทีให้ไปฝาดยังฝาดไม่เกลี้ยงเลยถูยังถูไม่แห้งเลยแต่ผมต้องจ่าย400บาท พี่เข้าใจตรงนี้นิดนะในบทอันนี้คือความจริงนะพี่นะเพราะฉะนั้นความเท่าเทียมมันไม่ได้มีอยู่นะครับแล้วถ้า เราทางภาคตะวันออกเนี่ย ตอนนี้ทางสภาอุตสาหกรรมภาคตะวันออกเราขับเคลื่อนแล้วซึ่งจะเข้าสภาใหญ่นะครับก็เลยอยากนำเรียนว่าเราเพียงจะให้ สวัสดิการการคุ้มครองทุกอย่างอยู่เหมือนเดิมนะครับเขาได้เหมือนเดิมเลยสิทธิคนไทยไม่สูญเสีย ตอนนี้เราจะเรียกสิทธิคนไทยด้วยคือจริงๆแล้วเนี่ยฮะผมไม่อยากให้มองว่า เขาจ่ายเงินเดือน 15,000 เขาต้องได้แค่4เพราะว่าเขา 15,000 เขาได้แค่48 บาทมันไม่ถูกอะฮะ ผมอยากให้มองเหมือนกลับไปกลับมาเนาะสัมมาสัมไปพี่ผมพอเป็นคนปุ๊บ พอทำงานปุ๊บเรา400เลยก็เหมือนกันฮะเมื่อเขาเป็นพนักงานคนแล้วแม้กระทั่งทำงานวันเดียวที่เกิดอุบัติเหตุคุณก็ต้องจ่ายเขา400เหมือนกัน เพราะนั่นคือค่าแรงขั้นต่ำซึ่งเขาต้องควรจะได้ไม่ใช่เฮ้ยคุณเงินเดือนทำมาเนี่ย3 ปีแล้วพอดีคุณเงินเดือน 15,000 คุณเอาไปวัน48 บาทกัน พี่ไอ้เคส48 บาทท่านรองก็เห็นอยู่เขานอนติดเตียงนะฮะ เขาต้องจ้างคนอยู่ผมถามว่า48 บาทเดือนเท่าไหร่ฮะ30 วัน นะวันพันบาทเอง ข้าวเดี๋ยวนี้เรากินข้าวจานละ50 บาทแล้วแพมเพิร์สชิ้นเท่าไหร่ผมถามว่าตรงเนี้ยมันไม่เพียงพอกับการดูแลเขานะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาคนไทยนะฮะผมบอกที่ผมพูดไอ้48 บาทคือคนไทยเมื่อวานเราดูอะที่เราดูนั้น258 บาทนะท่านรองเนาะซึ่งเขานอนติดเตียงเหมือนกันฮะ ถามว่าคนเหล่านี้เราต้องจ้าง คนพิการ1คนน่ะต้องมีคนดูแลถึง2คนเลยนะ และ2คนน่ะพี่จะหาคนไปดูแลเขาแล้วต้องจ้างคนเท่าไหร่เขาถึงจะไปดูแลเรา ไม่เป็นเราไม่เป็นไรฮะถ้าเป็นตัวเราไปนอนตรงนั้นแหละเราจะรู้เลยว่าตรงนี้มันไม่เพียงพอแล้วจำนวนคนที่เป็นทุพพลภาพแบบเนี้ยมันน้อยนิดมากมันน้อยมากกับพนักงานเราเป็นแสนคนหลายแสนคนจังหวัดฉะเชิงเทราพนักงานตั้งหลายแสนคนที่ส่งอยู่เป็นล้านคนด้วยซ้ำถามว่าแต่คนพิการมันมีน้อยนิดแต่คุณไปจ่ายเขาวันละ48 บาทนะผมมองมันไม่ถูกอ่ะ ผมเลยบอกว่าอยากจะเรียกร้องตรงเนี้ย อำนาจแต่ไม่ได้อยู่ที่ผมนะอยู่ที่ไม่ได้อยู่ที่เราแต่ผมอยากขอกำลังทั้งจังหวัดนะครับช่วยกันนะฮะช่วยเข้าไปตอบแบบเนี่ยเข้าไปตอบแบบสอบถามเนี่ยแล้วลิงก์ตรงนี้นิดนึงว่าอยากจะให้ดูแลพวกทุพพลภาพอ่ะขั้นต่ำที่400บาทโดยไม่จำกัดวงเงินแล้วไม่จำกัดอายุด้วยผมมองว่าผมไม่ทราบว่าเขาจะมีอายุกี่วันหลังจากที่เขานอนติดเตียงนะแต่อยากให้เขาดูแลเขาตลอดไปจนกว่าเขาสิ้นชีวิตนะฮะตรงเนี้ยอยากให้400เนาะนะไม่ให้48บาทเขาอยู่ไม่ได้แล้วครับ48บาทอะเนาะแล้วก็ ด้วยความเคารพฮะอยากจะให้ช่วยเรื่องนี้นิดนึงเรื่อง เงินสมทบกองทุนต่างด้าวเนี่ยจริงๆต่างด้าวเนี่ยเขาอยู่กับเราไม่นานนะฮะแล้วเขาต้องมาจ่ายด้วยผมก็ต้องจ่ายด้วยนะจ่ายคนละครึ่งละครึ่งเนี่ยพอปุ๊บเนี่ยเข้าไปปุ๊บตรงนี้มันศูนย์ ผมบอกว่าอยากจะให้เป็นประกันชีวิตเขาจ่ายเป็นก้อนเลย ทีละ 6,000 7,000 ก็ว่าไปปีนึงนะฮะแล้วก็อยู่เนี้ยตัวที่ว่า เราไม่ต้องไปแบกรับภาระมากนะครับเพราะว่าผู้ประกอบการของไทยเนี่ยตอนนี้ของโดยเฉพาะ EC เนี่ยไปแบกภาระ ค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยมหาศาลแล้วฮะซึ่งตัวนี้เป็นส่วนน้อยนิดมากเลยเราเลยอยากให้ช่วยเราช่วยผลักดันตรงนี้นิดนะฮะ